ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เราไปกากบาทเลือกได้ทั้งผู้ว่าและสกตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ เอกสารที่เตรียมไปก็คือบัตรประชาชน พาสปอร์ต ใบขับขี่ หรือเอกสารที่บอกตัวตนของเรา มีรูปและก็มีเลขบัตรประชาชน ซึ่งรวมถึงเอกสารที่หมดอายุแล้วก็ใช้ได้เพื่อไปแสดงเป็นหลักฐานก่อนเข้าไปกากบาทนะคะ รอบนี้จะมีบัตรให้สองใบเพื่อเลือกผู้ว่าและกากบาทเลือกสกนะคะ จากสถิติแล้วก็บอกเหมือนกันว่าคนกรุงเทพไม่ได้ปักใจ อาจจะรักแต่ก็เปลี่ยนได้ ซึ่งหมายความว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะเลือกคนของพรรคนั้นๆ พรรคอนาคตใหม่ได้คะแนนในกรุงเทพมา แปดแสน กว่า พรรคประชาธิปัตย์ได้มา สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าๆ พรรคพลังประชารัฐได้มาเกือบ แปดแสน และพรรคเพื่อไทยได้มา หกแสน กว่า แต่ไม่ได้แปลว่าจะการันตีคะแนนได้ตามนั้นนะคะ คุณวิโรจน์จากก้าวไกลไม่ได้แปลว่าได้ทั้งหมดของอนาคตใหม่ หรือแม้กระทั่งพี่เอสุชัชวีจากประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้แปลว่าจะได้แค่นั้นของประชาธิปัตย์ และที่สำคัญอย่าลืมว่าในรอบนี้มีผู้สมัครบางคนที่เคยสังกัดพรรคในปี หกสอง แต่ไม่ใช่อีกต่อไปในวันนี้ที่เป็นผู้สมัครอิสระค่ะ และอย่าลืมว่าพลังประชารัฐพรรคใหญ่ไม่ได้ส่งใครค่ะ ขณะที่เพื่อไทยพรรคใหญ่อีกหนึ่งพรรคก็ไม่ได้ส่งใครเช่นเดียวกันค่ะ เขาไม่ได้ส่งนะคะ เพียงแต่ว่าส่งสกเต็มพื้นที่ครบทุกเขตค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนมักจะแบ่งว่ากลุ่มที่เป็น new voter หรือ first time voter จะเลือกใคร คนที่เป็นฐานเสียงจะเลือกใคร คนที่อยู่ขั้วเดียวกันแบ่งกันไปกี่พรรค แต่ใดๆก็แล้วแต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเดาลำบาก นั่นก็คือเขายังไม่เลือกใคร แต่ถ้าถามดิฉันซึ่งไม่มีใครถาม
มีใครถาม
คนที่เดาลำบากกว่า น่าจะเป็นคนอีกกลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่มที่เรานึกว่าเขารักแล้ว แต่เผอิญเขาเปลี่ยนใจไม่เลือกค่ะ